สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนคือเก่าครับผม พ้อกันอีกกับบ่าวยนคนหนองบัวคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินครับผม ควายน้อยเกียกตมครับผม หรือว่างัวน้อยเกียกตมเนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่เฮามีน้ำแจ่วเรียบร้อยครับ เดี๋ยวสิราดเลยครับบัด ควายน้อยเกียกตมเฮา เอา เรียบร้อยครับพี่น้อง ไป เป็นตาแซ่บพี่น้อง น้ำลายแตกแล้ว กินกันเลยครับพี่น้อง ควายน้อยเกียกตมเฮา สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนคือเก่าครับผม พ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับบ่าวยนคนหนองบัวครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินควายน้อยเกียกตมเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่างัวน้อยเกียกตมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้เนื้อมาใหม่ๆคือเก่าครับพี่น้อง นี่พาพี่พาน้องมากินข้าวแลงนำกันครับ เอา มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องนี่ แจ่วขมๆพี่น้อง นี่ ซอยเป็นลูกเต๋าเลยครับ ควายน้อยเกียกตมเนาะ หรือว่างัวน้อยพี่น้อง เอา ผักเฮาก็มาหลายๆมื้อนี้ มื้อนี้มีผักกะเดามาพร้อมพี่น้อง กับผักกาดหินเนาะ แล้วก็ผักนี่ ชะเอม หรือว่าบักตูมมาเล บักตูมแขก มื้อนี้มีผักอีเลิศพร้อมพี่น้อง เห็นเพิ่นกินในคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยสิมาลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ นี่ที่สำคัญพี่น้อง หมากลิ้นฟ้า หมากลิ้นไม้ นี่ครับ ซอยไว้เรียบร้อย เอา มื้อนี้พาพี่พาน้องมาแซ่บๆนำกันแล้วครับเด้อพี่น้องเด้อ เว้าหลายใหญ่ห่างอีกแล้ว เอา น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง มา พาพี่พาน้องมาชิมเบิ่งเลยพี่น้อง นี่ ควายน้อยเกียกตมว่าพี่น้อง เห็นไหม โอ้ เอา ลองเบิ่งจักคำพี่น้อง เข้าท่า หอมดีตัวละพี่น้อง ผักอีเลิศ บ่าวยนบ่เคยกินจักเทื่อครับ กินกับผักอีเลิศ คลิปนี้เอามาลองเบิ่งเนาะพี่น้อง แซ่บอยู่ครับ เอา ฮองท้องกันจักคำพี่น้อง โอ้ ข้าวก็เหนียวติดมือ พี่น้อง 30 กีบพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงนำกันครับ สายขม สายขมพี่น้อง นี่ ผักกะเดางามๆ เลยนี่พี่น้อง ขมติ้ว มาพี่น้อง สายขมเฮา ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้กินดิบก็มาพี่น้องมา คักๆ พี่น้อง ตอนใหญ่ๆ เลยครับนี่ ซอยเป็นลูกเต๋าเนาะ พี่น้องเอ้ย ผักกาดหินงามๆ ครับพี่น้อง 30 กีบ ใส่มันคำใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย มา มาพี่น้องมา ข้าวแลงนำกันครับผม ปอบเข้าสิงอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มักหลายเมนูดิบๆ เฮา เอา ใส่คำใหญ่ๆ พี่น้อง บ่แม่นผักกะเดาเด้อพี่น้อง มันคือกันซื่อๆ ครับ คล้ายๆ กัน ใบมันคล้ายๆ กัน ตัวนี้ขมแท้แน่นอน ตัวนี้สิออกส้มๆ มันๆ หอมๆ พี่น้อง โอ้ พี่น้อง คำใหญ่ๆ แซ่บๆ เฮา ผักกะเดา งามคักพี่น้องเอ้ย ผักกะเดาก็ได้ เข้าท่า เข้าท่าพี่น้อง คักๆ ข้าวแลงเฮามื้อ นี่พี่น้อง เต็มคำเลยครับ กินเบิ่งครั้งแรกก็เข้าท่าอยู่ครับพี่น้อง ผักอีเลิศเฮา บ่เคยกินจักเทื่อเลยพี่น้องเด้อ ผักอีเลิศกับลาบ ลองเบิ่งเทื่อนี้ก็ใช้ได้ครับผม อ๋อ นี่ มีคะน้าอ่อนๆ มาพร้อมอยู่ อันนี้ปลูกเองเลยพี่น้อง คะน้านี่ กำลังงามครับคะน้า ผัดใส่หมูกรอบพี่น้อง ปลูกไว้หลายอยู่ครับพี่น้อง ผักก็ได้ ผู้ใดบ่ทันเบิ่งคลิปอันบ่าวยนต์พาชมสวนเด้อพี่น้องเด้อ ไปไล่เบิ่งเด้อพี่น้อง ปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินเนาะพี่น้อง ปลอดสารพิษ ขาดหยังก็ย่างเข้าสวนพี่น้อง ไปหาเก็บเอา 30 กีบ นี่ตอนใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ซอยเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าครับ มื้อนี้บ่ได้ตับมาเลยพี่น้อง ตับบ่งาม บ่าวยนเลยบ่เอาเนาะพี่น้อง ตับบ่ค่อยสดปานใด แต่ว่าเนื้อสด สดอยู่ครับ ขาดหัวใจหลักเลย แนวแซ่บเฮา ตับหวาน มาเด้อพี่น้องเด้อ ซอยจุ๊ก็กินแล้ว ลาบก็กินแล้วพี่น้อง จัดควายน้อยเกียกตมเลยครับมื้อนี้ แซ่บๆ นำกันครับ แซ่บๆ พี่น้อง สมอยากอยู่ครับ ติดใจผักอีเลิศพี่น้อง หอมดีขนาด แซ่บอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ควายน้อยกับเมนูควายน้อยเกียกตมเฮามื้อนี้เนาะ เอา ก่อนอื่นก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ติดตามรับชมบ่าวยนนะครับ ผู้ที่เข้ามาใหม่เด้อพี่น้อง ก็อย่าลืมกดติดตามให้บ่าวยน เป็นกำลังใจให้บ่าวยนเด้อพี่น้องเด้อ สิหาแนวแซ่บๆ มาสู่พี่สู่น้องกินอีกครับผม เอา มื้อนี้ก็เหลืออยู่หน่อยหนึ่งพี่น้อง กินบ่เบิดเลย นี่เหลืออยู่หว่างคำหนึ่ง เอา สำหรับมื้อนี้ความแซ่บความนัวเฮาสิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ว่าบ่าวยนสิพาพี่พาน้องไปกินหยังต่อครับผม สำหรับ <coughs> มื้อนี้บ่าวยนขอลาแล้วครับผม สวัสดีครับ